สวัสดีครับกำลังนั่งจิบกาแฟชิลๆที่ร้านใช้ Wi-Fi ฟรีอยู่หรือเปล่าครับ หรืออาจจะกำลังรอขึ้นเครื่องในสนามบินแล้วก็ต่อเน็ตฟรีไปพลางๆ เคยเอะใจไหมครับว่าไอ้ความสะดวกสบายแบบเนี้ย Wi-Fi สาธารณะที่เราต่อกันง่ายๆเนี่ยมันมันปลอดภัยจริงหรือเปล่า วันนี้เราจะมาลองคุยคุยหาคำตอบกันนะครับ จากข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องความเป็นส่วนตัวในโลกดิจิทัลนี่แหละ ลองมาดูกันว่ามีอะไรที่เราควรรู้บ้าง เพื่อเราใช้อินเทอร์เน็ตนอกบ้านได้แบบเอ่อสบายใจมากขึ้นนิดนึงก็ยังดีคือ พอนึกย้อนไปสมัยก่อนนู้นเลย โทรศัพท์บ้านเนี่ยมันดูเป็นส่วนตัวมากๆเนาะอยู่ในบ้านเราเอง แต่เดี๋ยวนี้สิครับ กลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วที่เราหยิบมือถือมาคุยเรื่องส่วนตัว หรือทำธุรกรรมกันในที่สาธารณะ มันก็สะท้อนเหมือนกันนะว่า มุมมองเรื่องความเป็นส่วนตัวเราเปลี่ยนไปเยอะอะ
ใช่เลยค่ะ มุมมองเปลี่ยนไปจริง ๆ ทีนี้พอกลับมาที่เรื่อง Wi-Fi สาธารณะนะคะ เอ่อ ต้องเข้าใจพื้นฐานก่อนว่า ส่วนใหญ่เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อความสะดวกเป็นหลักเลย ให้คนเชื่อมต่อง่ายๆ ไม่ได้เน้นความปลอดภัยเท่ากับ Wi-Fi ที่บ้านเรา ที่มักจะมีการเข้ารหัสแบบ ดับเบิลยู พี เอ สอง อะไรแบบนั้นนะคะ ซึ่งมันช่วยปกป้องข้อมูลระหว่างอุปกรณ์ของเรากับตัวเราเตอร์ แต่ Wi-Fi ฟรีตามร้านกาแฟหรือสนามบินส่วนใหญ่ มักจะเป็นเครือข่ายแบบเปิดค่ะ คือข้อมูลที่ส่งไปมาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เข้ารหัสทำให้ใครก็ตามที่อยู่ในเครือข่ายเดียวกันเอ่ออาจจะดักอ่านข้อมูลเราได้นะคะ
โอ้แค่คิดว่าข้อมูลเราอาจจะถูกคนอื่นแอบดูได้นี่ก็น่ากลัวแล้วนะครับเนี่ย มีเรื่องหนึ่งผมว่ามันพีคมากคือ เคยมีบริษัท F-Secure เขาลองทดลองตั้ง Hotspot Wi-Fi ฟรีปลอมๆขึ้นมา แล้วในหน้าเงื่อนไขการใช้งานนะครับ เขาแอบใส่ข้อความแบบพิลึกสุดๆว่าผู้ใช้ต้องยอมยกบุตรคนแรกให้ เพื่อแลกกับการใช้ Wi-Fi ฟรี เชื่อไหมครับว่ามีคนกดยอมรับเงื่อนไขนั้นจริง ๆ ตั้งหลายคนน่ะ
อือหือ
มันสะท้อนให้เห็นเลยว่าเออคนส่วนใหญ่บางทีก็ยอมแลกความปลอดภัยกับความสะดวกสบาย หรือบางทีก็แค่ไม่ได้อ่านรายละเอียดอะไรเลยกดกดไปก่อน
เป็นตัวอย่างที่เห็นภาพชัดมาก ๆ เลยค่ะ เรื่องนี้ นอกจากนั้นนะคะ อีกเรื่องที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปเลยก็คือ ฟังก์ชันเชื่อมต่ออัตโนมัติ หรือ Auto Connect ในมือถือหรือแล็ปท็อปของเรานี่แหละค่ะ คืออุปกรณ์พวกนี้มันจะจำชื่อ Wi-Fi ที่เราเคยต่อเอาไว้ใช่ไหมคะ ทีนี้พอเราเดินผ่านไปเจอ Hotspot ปลอม ที่ดันตั้งชื่อคล้ายๆกันมากๆ เช่น ชื่อร้านกาแฟปลอม หรือชื่อเครือข่ายฟรีที่สะกดผิดไปนิดเดียว เครื่องเราอาจจะเผลอ แบบว่าเชื่อมต่อเข้าไปเองเลยอัตโนมัติโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ หมายความว่าโทรศัพท์ผมเนี่ยอาจจะแอบไปต่อ Wi-Fi แปลกๆ ของใครก็ไม่รู้โดยที่ผมไม่รู้ตัวเลยงั้นเหรอครับ แล้วแล้วถ้ามันต่อเข้าไปแล้วล่ะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง อันตรายไหม
นั่นแหละค่ะ คือจุดที่อันตรายมาก ๆ เลย เพราะมันเป็นการเปิดช่องให้เกิดการโจมตีที่เรียกว่า man in the middle หรือถ้าพูดง่าย ๆ ก็คือเหมือนมีคนกลางมาดักรอข้อมูลเราอยู่ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ เหมือนมีคนร้ายมายืนดักอยู่ตรงกลาง ระหว่างเรากับเว็บไซต์ที่เรากำลังจะเข้า เขาอาจจะดักจับข้อมูลที่ไม่ได้เข้ารหัส อย่างเช่น ชื่อผู้ใช้รหัสผ่านของเว็บที่ยังเป็น H T T P ธรรมดา ไม่ใช่ H T T P S หรือที่แย่ไปกว่านั้นนะคะ เขาอาจจะส่งหน้าต่างปลอมๆ มาหลอกเรา เช่น บอกว่ามีโปรแกรมต้องอัปเดตให้เรากดติดตั้ง พอเรากดไปปุ๊บ อ้าว กลายเป็นมัลแวร์เข้ามาในเครื่องเราแทนเลยค่ะ
โห ฟังดูน่ากลัวกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับเนี่ย ไอ้ man in the middle นี่ แล้วแล้วเราจะป้องกันตัวเองจากไอ้การเชื่อมต่ออัตโนมัติเจ้าปัญหานี้ได้ยังไงบ้างครับ พอจะมีวิธีไหม
ทำได้ค่ะ แล้วก็ไม่ยากด้วย ในการตั้งค่า Wi-Fi ของอุปกรณ์ส่วนใหญ่นะคะ ทั้งมือถือ คอมพิวเตอร์เอ่อมันจะมีตัวเลือกให้เรากดลืมเครือข่ายนี้หรือ forget this network สำหรับเครือข่ายสาธารณะที่เราไม่ได้ใช้เป็นประจำ หรือที่เราไม่แน่ใจก็ควรกดลืมไปเลย หรืออีกวิธีก็คือให้เอาเครื่องหมายถูกออกจากช่องที่เขียนว่าเชื่อมต่ออัตโนมัติ หรือ connect automatically ของเครือข่ายนั้นๆ ไปเลยค่ะ คือควรจะหมั่นเข้าไปตรวจสอบ แล้วก็ลบชื่อเครือข่าย Wi-Fi สาธารณะเก่าๆ ที่ไม่จำเป็น หรือดูไม่น่าไว้ใจออกจากรายการที่เครื่องมันจำไว้บ้างค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ก็คือเคลียร์รายชื่อ Wi-Fi เก่าๆ ที่ไม่ได้ใช้หรือไม่น่าไว้ใจทิ้งไปซะ แต่ถ้าในสถานการณ์ที่มันเลี่ยงไม่ได้จริงๆล่ะครับ แบบว่าจำเป็นต้องใช้อินเทอร์เน็ตสาธารณะตอนนั้นเลย มีทางเลือกอื่นที่มันปลอดภัยขึ้นบ้างไหมครับ
มีค่ะ ทางเลือกแรกที่ปลอดภัยกว่าแน่นอน ก็คือใช้เน็ตจากมือถือของเราเอง หรือ Cellular Data นั่นแหละค่ะ หรือจะใช้วิธีปล่อย hotspot ส่วนตัวจากมือถือของเรา หรือที่เรียกว่า tethering ให้อุปกรณ์อื่นใช้ก็ได้ โดยที่เราต้องตั้งรหัสผ่านแบบ ดับเบิลยู พี เอ สอง ซึ่งมันมีการเข้ารหัสข้อมูลให้เรา
อืมๆใช้เน็ตมือถือตัวเองหรือปล่อย hotspot เอง
ใช่ค่ะ อีกทางเลือกหนึ่งก็คือการใช้ วี พี เอ็น หรือ Virtual Private Network พูดง่ายๆนะคะ วี พี เอ็น เนี่ยมันเหมือนเราสร้างอุโมงค์ส่วนตัวขึ้นมาค่ะ เวลาเราต่อเน็ตผ่าน Wi-Fi สาธารณะเนี่ย ข้อมูลของเราจะถูกเข้ารหัสแล้ววิ่งผ่านอุโมงค์นี้ไปทำให้คนอื่นที่อยู่ในเครือข่าย Wi-Fi เดียวกัน เช่นคนร้ายในร้านกาแฟ มองไม่เห็นว่าเรากำลังทำอะไร ส่งข้อมูลอะไรอยู่
อ๋อ เหมือนมีท่อส่วนตัวส่งข้อมูลเราไปเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่ว่ามีข้อสำคัญคือ ต้องเลือกผู้ให้บริการ วี พี เอ็น ที่น่าเชื่อถือนะคะ ต้องดูนโยบายการเก็บข้อมูลของเขาด้วยว่าเขาเก็บข้อมูลการใช้งานของเราไว้หรือเปล่าอ๋อแล้วก็ขอเสริมอีกนิดนึงค่ะ นอกเหนือจากเรื่อง ไอ พี address ที่ วี พี เอ็น ช่วยซ่อนให้เราได้แล้วเนี่ย มันยังมีอีกอย่างที่เรียกว่า แมค address อันนี้เปรียบเหมือนเลขบัตรประชาชนของการ์ด network ในอุปกรณ์ของเราเลยค่ะ ซึ่ง เอ่อเลขนี้เนี่ยบางทีมันก็ยังอาจจะถูกมองเห็นได้ในเครือข่ายที่เราต่ออยู่นะคะ แม้จะใช้ วี พี เอ็น ก็ตาม ซึ่งผู้ไม่หวังดีหรือแม้กระทั่งหน่วยงานรัฐ ก็เคยใช้ข้อมูลนี้ในการติดตามตัวบุคคลมาแล้ว อย่างในเคสของนายพลเพทรัสที่ เอฟ บี ไอ ตามรอยเจอจาก MAC address ที่เขาใช้ล็อกอินจากคอมพิวเตอร์ในโรงแรม การตระหนักเรื่องนี้ไว้ก็ถือเป็นอีกชั้นของการป้องกันตัวสำหรับคนที่ต้องการความเป็นส่วนตัวสูงๆค่ะ
โอ้ มีเรื่อง MAC address อีก โอเคครับ ละเอียดขึ้นเยอะเลย แล้วทีนี้ถ้าเป็นพวกคอมพิวเตอร์ที่เขามีบริการตามโรงแรม ห้องสมุดหรือศูนย์บริการธุรกิจล่ะครับ คอมพิวเตอร์สาธารณะพวกนั้นเนี่ยไว้ใจได้แค่ไหนครับ
อันนี้ต้องบอกเลยค่ะว่ามีความเสี่ยงสูงมากๆ มาก ๆ เลยค่ะ เพราะเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่า ก่อนหน้าเราเนี่ยมีใครแอบมาลงโปรแกรมดักข้อมูลอย่างพวก Keylogger ไว้หรือเปล่า
Keylogger
ค่ะ โปรแกรมที่มันแอบบันทึกทุกอย่างที่เราพิมพ์ลงไปบนคีย์บอร์ดเลยค่ะ
โห
ใช่ค่ะ แล้วคอมพิวเตอร์สาธารณะพวกนี้ส่วนใหญ่มักจะให้สิทธิ์ผู้ใช้งานค่อนข้างสูง หรือที่เรียกว่า admin rights ทำให้ใครจะมาแอบติดตั้งโปรแกรมแปลกปลอมก็ทำได้ง่าย ทางที่ดีที่สุดคือ ควรหลีกเลี่ยงการใช้งานคอมพิวเตอร์สาธารณะกับข้อมูลสำคัญ หรือการล็อกอินบัญชีส่วนตัวมาก ๆ ค่ะ เช่น บัญชีธนาคาร อีเมลหลัก
แต่ถ้ามันจำเป็นจริงๆล่ะครับ แบบว่าไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว พอจะมีวิธีลดความเสี่ยงลงบ้างไหมครับ เวลาใช้คอมสาธารณะ
ถ้าจำเป็นจริง ๆ นะคะ ก็ต้องใช้หลักการไม่ทิ้งร่องรอยหรือ leave no trace ค่ะ คืออย่างแรกเลยอย่าล็อกอินบัญชีสำคัญเด็ดขาดอย่างที่บอกไป พวกบัญชีการเงินอีเมลหลัก ถ้าจำเป็นต้องเช็คเมล อาจจะใช้เป็นบัญชีอีเมลสำรองที่เราสมัครไว้ทิ้ง ๆ ก็ได้ค่ะ แล้วก็เวลาเข้าเว็บให้มองหาคำว่า เอช ที ที พี เอส ตรงแถบ ยู อาร์ แอล เสมอ อันนี้สำคัญมาก อย่าไปติ๊กช่องที่เขียนว่า ให้ฉันอยู่ในระบบหรือ keep me logged in เด็ดขาดเลยนะคะ พอใช้งานเสร็จแล้วต้องกด log out ออกจากทุกบัญชีทุกเว็บไซต์เสมอ แล้วก็ต้องไปลบประวัติการเข้าเว็บหรือ browser history ลบ cookies ด้วย ถ้ามีการดาวน์โหลดไฟล์อะไรลงเครื่อง ก็ต้องลบไฟล์มันทิ้ง แล้วก็อย่าลืมไปลบในถังขยะหรือ empty trash ซ้ำอีกทีด้วยค่ะ
อื้อหือต้องตามลบหลายขั้นตอนเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอีกอย่างที่สำคัญมากๆมากๆเลย คือการเปิดใช้งานการยืนยันตัวตน สอง ปัจจัยหรือ ทู เอฟ เอ กับทุกๆ บัญชีที่เรามีค่ะ อันนี้จะช่วยได้เยอะมากจริง ๆ ถึงแม้ว่า username กับ password ของเราจะหลุดไป แต่ถ้าคนร้ายไม่มีโค้ดจาก ทู เอฟ เอ เขาก็ยังเข้าบัญชีเราได้ไม่ง่ายค่ะ
เยี่ยมเลยครับ อันนี้สำคัญมากจริง ๆ ทู เอฟ เอ สรุปแล้วนะครับ ความสะดวกสบายของ Wi-Fi ฟรี หรือการใช้อินเทอร์เน็ตสาธารณะเนี่ย มันก็มักจะมาพร้อมกับความเสี่ยงด้านความปลอดภัย ที่เราอาจจะนึกไม่ถึงกันจริง ๆ การที่เรามีความตระหนักรู้ แล้วก็รู้จักป้องกันตัวเองด้วยวิธีง่าย ๆ ที่เราคุยกันในวันนี้ ก็ถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ในยุคดิจิทัลแบบนี้
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ แล้วก็อยากจะขอทิ้งท้ายเป็นคำถามให้ลองกลับไปคิดกันต่อนะคะว่า ถึงแม้ว่าเราจะพยายามระมัดระวังตัวเรื่องการใช้ Wi-Fi หรือคอมพิวเตอร์สาธารณะกันแล้วเนี่ย แต่ในแต่ละวันมันยังมีร่องรอยดิจิทัลอื่น ๆ หรือ digital footprint ที่เราอาจจะทิ้งเอาไว้โดยไม่รู้ตัวอีก มากน้อยแค่ไหน เป็นคำถามที่ ชวนให้เรากลับมาทบทวนเรื่องสมดุลระหว่างความสะดวกสบายกับความเป็นส่วนตัวในชีวิตประจำวันของเราในยุคนี้จริง ๆ ค่ะ